สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเพิ่มเติม number 11 to number 12 กันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียน number 1 to 10 ไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมฝึกจำวิธีการเขียนคำศัพท์ให้คล่องนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นใช้ไปจนถึง นับตั้งแต่นี้ไปจนถึงตลอดกาลเลย เพราะเราต้องใช้ในอนาคตยังไงเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในกิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดู number ถัดไปของเรากันดีกว่า เดี๋ยว teacher ขอสอนวิธีการออกเสียงช้าๆ ชัดๆ หรือวิธีการควบคุมอวัยวะในช่องปากนะคะ เพื่อให้ได้เสียงนั้นออกมานะคะ อันแรกเลยเลข 11 number 11 11 สังเกตปาก teacher นะคะคำว่า ven ฟันบนแตะริมฝีปากล่างแล้วค่อยพูดคำว่า ven แบบนี้นะคะ 11 ต่อไป 12 12 ตัวสะกดมี 2 ตัวนะคะ ก็คือ L กับ V เพราะฉะนั้น V เป็นเสียงข้างหลังสุดหรือตัวสุดท้ายสุดตัว E ไม่ออกเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อออกเสียงเสร็จเนี่ย ก็ต้องฟันบนแตะริมฝีปากล่าง เพราะนั่นมันคือสัญลักษณ์ของเสียงตัว V นั่นเอง ส่วน T กับ W เป็นคล้ายๆกับคำควบกล้ำในภาษาไทยนะคะ เด็กๆ รวมกันกลายเป็น twelve 12 แบบนี้นะคะ Next เห็น th ขึ้นต้นคำศัพท์นะคะ ให้เด็กๆจำไว้เลยว่าเราต้องแลบลิ้นก่อนออกเสียงนั่นเอง 13 13 13 ต่อไปเสียงของตัว F ขึ้นต้น แบบนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกเสียงว่า 14 14 เราจะไม่ 14 แบบนี้นะคะ ไม่เอา อันนั้นมันเป็นสำเนียงไทยค่ะ เราเอาสำเนียงอังกฤษเนาะ ต่อไป F ขึ้นต้นอีกแล้วเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะออกเสียงว่า 15 15 เราไม่ออก fifth แบบนี้นะ 15 ต่อไป 16 16 17 เห็นไหมคะคำว่าเว้นเป็นตัว V ถ้าเป็นตัว W เนี่ยจะเหมือนวอแหวนของภาษาไทย แต่พอมันเป็นตัว V ปุ๊บ เราต้องฝึกออกเสียงตัว V ใหม่นะคะ เพราะมันไม่มีในภาษาไทยนะ เสียงตัว V เนี่ย เราต้องฝึกใหม่นะคะ seven 17 17 next 18 18 ต่อไป 19 19 และตัวสุดท้าย ถ้าออกเสียงแบบคนอังกฤษเราจะพูดว่า 20 20 นึกถึงคำว่าเลขที่เอาไว้นะคะ เลขที่ 20 เลขที่ 20 แบบนี้นะคะ ถ้าเราออกเสียง 20 แบบนี้เป็นสำเนียงไทยกับสำเนียงฟิลิปปินส์นะคะ กับอินเดียอีกอันหนึ่งสำเนียงคนอินเดียอยากได้ไหม ไม่ใช่สิ่งที่จะผิดหรือถูกนะคะ กับเรื่องสำเนียง แต่สำเนียงที่เจ้าของภาษาเขาพูดกัน ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาหรือออสเตรเลีย เราก็ควรจะรับรู้เอาไว้นะคะ เพื่อใช้ในการสื่อสารในอนาคตค่ะ อย่าลืมว่าถ้าคนอังกฤษจะพูดว่า 20 ทีนี้มาดูสำเนียงคนอเมริกาหรือชาวอเมริกันกัน ถ้าเป็นคนอเมริกาหรือชาวอเมริกันนะคะ ตัว T เนี่ยมักจะถูกเปลี่ยนเป็นเสียงตัวดอเด็กหมดเลย ถ้ามันลงท้ายนะ ถ้ามันเป็นตัว T สะกด จะถูกเปลี่ยนเป็นเสียงดอเด็กหมดเลย เขาก็จะออกเสียงว่า twenty twenty จากที่กลายเป็นดีไปเลย แต่ถ้าเป็น twenty แบบนี้ คือสำเนียงไทย สำเนียงฟิลิปปินส์ สำเนียงอินเดีย เพราะฉะนั้นเด็กๆ เราต้องสามารถพูดได้ให้มันหลากหลายสำเนียง หรือเข้าใจได้ให้มันหลากหลายสำเนียงนะคะ ไม่มีอันไหนถูก ไม่มีอันไหนผิดนะลูก ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูคนต่างชาติว่าเขาออกเสียงชัดๆว่ายังไงผ่านเพลงกันค่ะ
Hey kids, fasten your seatbelts. Let's take off to Numbers Land.
ว้า ว
Here we go. What can you see on the clouds?
อ่ะ
11. 12.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Get ready to land. Here we go. We did it! Great job!
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหนึ่งรอบนะคะ ช้าๆเลยนะ เอาแบบ forward ก่อนนะ backward ยังไม่เอาเนาะ ตึ๊บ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 ทำไม teacher ไม่กดออกล่ะ นี่ไง มาแล้ว ทีนี้ช้าๆหนึ่งรอบนะคะ teacher จะพูดหนึ่งครั้ง แล้วเด็กๆพูดตามภายใน 3 วิ โอเค one two three โอ้โอเดี๋ยว teacher ทำจอก่อน อ่ะ one two three 11. Good job. Next, 12. Well done. Next, 13. Good job. ต่อไป 14. สุดยอดเลยค่ะ 15. Next, 16. สักครู่นะคะ Next, 17. Well done. 18. 19. สุดยอด And the last one, 20.
Awesome awesome แปลว่าสุดยอดนะคะเด็กๆ อ่ะทีนี้มาดูการบ้านของเรากันดีกว่า Homework แปลว่าการบ้านนะคะ ให้เด็กๆ เนี่ยเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ number 11 to number 15 ลงในสมุดนะคะ ลงในโน้ตบุ๊กหรือสมุดวิชาของ Teacher นลิน สมุดวิชา Teacher นลินก็คือ yellow notebook นั่นเอง โดยเด็กๆต้องเขียนวันที่ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ จากนั้น underline หรือขีดเส้นใต้ แล้วก็ทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย เมื่อทำงานเสร็จแล้วก็ underline อีกหนึ่งรอบนะคะ หรือขีดเส้นใต้อีกหนึ่งรอบ แล้วค่อยเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่และชั้นเรียนของตัวเองนะคะ คนไหนเขียนชื่อภาษาอังกฤษได้แล้วก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษได้เลย ส่วนคนไหนยังเขียนไม่ได้ teacher อนุโลมให้เขียนชื่อภาษาไทยไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ หน้าสมุดของหนูจะเป็นแบบนี้ ถ้าเขาไม่มีเส้นกั้นหน้าสีแดงมาให้ หนูต้องขีดเองนะคะ โดยจะใช้ดินสอก็ได้ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ขีดให้เนาะ มันจะได้ตรงมากขึ้น ทีนี้ อย่าลืมว่าต้องใช้ไม้บรรทัดขีดเท่านั้นนะคะ ไม่เอามือลากยุกยิกยุกยิกไปมาไม่เอานะคะ ทีนี้หนูก็เขียนวันที่ตามตัวอย่างของ teacher เลย เราจะเขียนวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้เสร็จเด็กๆเห็นด้าน number ไหม ตรง number มันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะ เด็กๆสามารถออกแบบได้เองนะคะว่าจะเอาสีอะไร หลังจากนั้นเราก็จะมาฝึกคัดลายมือกัน โดยการเขียน 11 11 11 3 รอบ 12 12 12 3 รอบแบบนี้ three times โอเคไหม จนกระทั่งถึง 15 ก็ 3 รอบเหมือนกัน เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้งานที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างของ teacher นะคะ ตัวอย่างอันนี้เขาก็จะเขียนชื่อเมื่อทำเสร็จแล้วว่า เด็กชายเอกชัยตั้งใจเรียน NO no ย่อมาจากเลขที่นะคะ เลขที่ 45 P ย่อมาจากประถมหรือชั้นประถมนั่นเอง P จุดก็คือปนั่นเองค่ะ 1/7 ป1/7 มีไหมเนี่ยโรงเรียนเรา โอเค ตัวอย่างในการทำงานก็มีประมาณนี้นะคะ ใครทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งในโน้ต ส่งงานของวิชา teacher ได้เลย แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย.